สวัสดีค่ะ เจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา สาม อีกแล้วนะคะ เจอกันแบบนี้นะคะ จอยมีคลิปรีวิวรถสวยๆนะคะ เข้าใหม่มาฝากคุณลูกค้ากันอีกแล้วสำหรับคันนี้นะคะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ เข้ามาใหม่เลยนะ เอาใจสายซิ่งนะคะ รีวิวรถเก๋งไปเยอะแล้ว ตอนนี้มาขอเป็นรถกระบะมั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคันนี้มีความสวยงามแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็คือเจ้า Mitsubishi Triton นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะนี่ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก ไปนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์นะคะของ Mitsubishi ตรงกลางนะคะ ไฟหน้านะคะดวงใหญ่เลยนะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะคะ ดีไซน์แบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ กระจังหน้าข้างล่างก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ นี่ดูหล่อแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะ นี่ แล้วที่สำคัญนะคะ เราเปลี่ยนนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ให้อีกแล้ว สำหรับคันนี้นะคะ เป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าจะได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ดูเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ มือจับของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ มือจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยนะคะคันนี้ เป็นตัว Mega Cab นะคะ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ เฉพาะล้อก็เท่แล้วนะคะ อันนี้เราใจดีนะคะ เราเปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยางให้ใหม่ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้กันยาวๆเลยค่ะ ไฟท้ายก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ตรงฝาท้ายนะคะ นี่ฝากระบะท้ายมือจับเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวนี้นะคะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ นี่กระบะ liner นะคะ เป็นของ Mitsubishi Motor นะคะ ตัวนี้เป็นกระบะ liner คู่ตัวมาเลยนะคะ หล่อใช่ไหมล่ะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ อ่า แต่งปลายท่อมาให้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบนะคะ บอกได้ทางเรานะคะ เปลี่ยนเป็นท่อเดิมให้ได้นะคะ ดูไม่ว่าจะเป็นหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ โอ้หล่อเท่เลยบอกเลยคันนี้นะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกุญแจรีโมทไปนะคะ ตัวนี้มีกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะ นี่ภายในนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ภายในสวยมากนะคะ แล้วก็ใหม่ในกระจกมองข้างสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ กระจกพับได้นะ มองข้างอ่ะ อ่า ภายในใหม่มากนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ เป็นสีทูโทนตัดกับสีออกเทาๆนะคะ นี่นะ ดูเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใหม่สุดๆเลยนะคะ คอนโซลเดิมๆเลยนะคะ คอนโซลใหม่ๆเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ และก็อย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว Mega Cab นะคะ Mega Cab นะคะ เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นิดนึงนะคะ นี่ เบาะของห้องโดยสารจะเป็นเบาะหนังนะคะ ใหม่นะคะ นี่เห็นไหมลูกค้าเดิมๆเลยนะคะ ที่ใหม่นี้ไม่ใช่เปลี่ยนนะคะ คือเดิมๆของรถเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในมุมที่แบบชัดๆนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นวิทยุคู่ตัวไปนะคะ สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับมือนะคะ หมุนมือนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ ขับง่ายๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ นี่ เรามาดูทางด้านของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ คันนี้ระบบนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะคะ นี่หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็สองลูกนะ นี่ พวงมาลัยนะคะ ตกแต่งด้วยแถบเมทัลลิกด้วยนะคะ เดี๋ยวจอยพาไปดูหน้าปัดเรือนไมล์ใกล้ๆค่ะ และทางด้านของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เห็นตัวเลขชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตัวเลขใหญ่ชัดเจนมาก แล้วก็ เลขไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ไมล์น้อยมากเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ด พันห้าสิบสี่ กิโลเท่านั้นนะคะ โห ถือว่าการใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็ชัดเจนเลยนะคะ เหมาะเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ไว้นะคะหนีขับนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ นอกจากไมล์น้อยแล้วนะคะ ลูกค้ายังจะได้แม็กใหม่ยางใหม่ชุดใหม่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ และทางด้านของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดห้า ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะคะ นี่เป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ นี่เป็นเครื่อง Common Rail ด้วยนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ รับประกันได้เลยนะคะว่าเรานะคะไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะคะ เครื่องใหม่เครื่องสะอาดกริบเลยนะคะ มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะ นี่นะลูกค้าดูได้เลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือนี่นะคะ ลูกค้าคนเก่าเขาไปเปลี่ยนเป็นนะคะ อ่าเขาเรียกว่าที่ค้ำนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นแบบไฮดรอลิกมานะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ให้กับ อ่าคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ นี่คานหน้าก็เดิมๆนะคะ น็อตไม่เคยขยับนะคะ ดูหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ รับประกันนะคะของเราเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคาค่าตัวของเจ้า Mitsubishi Triton ตัวนี้เลยนะคะ และสำหรับราคาค่าตัวของเจ้า Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะคะ เราตั้งราคาพิเศษสำหรับลูกค้าเลยนะคะ อยู่ที่ สี่แสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะ ส่งเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้รถนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัว Mega Cab Cab เปิดได้นะคะ แล้วก็ตัวเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ ด้วยนะคะ พร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แล้วก็ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อนะคะ มาทางเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา สาม ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ inbox เข้ามาในเพจของเราได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ รับจองทุกช่องทางด้วยนะคะ วันนี้จอยและทีมงานเพชรคาร์ก็ต้องขอลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ พบกับคลิปรีวิวรถสวยๆได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ